ขวัญ
แสบมากใช่ไหม แสบมากเหรอ
ขวัญ
แสบอยู่ไหม
ขวัญพอได้แล้ว
เอ็ม
หืม
วันหยุดนี้ไปเที่ยวพูลวิลล่ากันไหม
ได้สิ
ดูสิราคาถูกมากเลยช่วงเนี้ย
สวยมาก วิวทำไมสวยจังเลยอะ
อืม
แล้วไปกันสองคนมันจะสนุกเหรอขวัญ
อืม งั้นเราชวนโมกับผิงไปไหม
อืม
ฮัลโหลขวัญ
ฮัลโหลโม เราไปพักผ่อนที่พูลวิลล่ากันไหม
พูลวิลล่าเหรอ ที่ไหนอะ
ภูเก็ตอะแก
อ๋อ ได้ได้วันนี้ฉันกับพี่ผิงหยุดพอดีเลย งั้นฉันขอชวนเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งนะ
อืมได้สิ
โอเคไว้เจอกัน
โอเคเจอกันจ้ะ เรียบร้อย
สรุป
อืม
โอเค
<laughs>
ฮัลโหลกัน พอดีว่าเพื่อนฉันเขาชวนไปพูลวิลล่าไปปาร์ตี้กันอะแกไปด้วยกันนะ อืมไว้เจอกัน โอเค ที่รักคะพอดีว่าเพื่อนฉันเนี่ยเขาชวนไปปาร์ตี้ที่พูลวิลล่าไปด้วยกันนะคะ
ได้สิ
ไปงั้นไปแต่งตัวกันเลยดีกว่า
ไป
สวยไหมเอ็ม
สวยมาก
งั้นเอ็มเข้าไปรอข้างในก่อนนะ เดี๋ยวขวัญรอเพื่อนก่อน
โอเคครับ
อ้าวโม มากันแล้วเหรอ
ขวัญ ขวัญฉันได้ยินข่าวมาว่าตอนเนี้ยแกเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการของบริษัทแล้วเหรอ
แกมาถึงก็คุยเรื่องนี้เลยป้าเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เออนี่การนะเพื่อนฉันเอง
จ้ะ ชื่อขวัญนะ ตามสบายเลยจ้ะไป
ไป
อ้าวเอ็มมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เดี๋ยวขวัญเตรียมของก่อนนะ
แล้ว พวกไอ้ผิงยังไม่มาเหรอขวัญ
มาแล้วน่าจะกำลังเตรียมตัวอยู่
งั้นเดี๋ยวเอ็มช่วยนะโอเค
เฮ้ยเอ็มมีให้กูช่วยบ้างวะ
มึงมาก็ดีแล้วไปช่วยกูยกของหลังรถหน่อยสิ
ได้เพื่อน
ส่วนน้อง
การค่ะ
มาช่วยพี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาแล้วชวนกันหน่อย
อ่ะ
คุณชวนไหม
ชนสิ
3 2 1 3 2 ขออีกรูปนะครับ3 2 1
เอ็มไหวไหมเนี่ย
ผมน่าจะเมาแล้วขวัญ เดี๋ยวขวัญปาร์ตี้ต่อกับเพื่อนๆได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
อะไรของมึงเนี่ยเอ็ม ไม่อ่อนอย่างวะ
เออกูยอมเดี๋ยวกูมา
มามาพวกเราต่อกันเถอะ
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แกชิมนี่สินี่ก็อร่อยนะ
เออฉันชอบอันนี้
เออโม เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม อืม
กินน้อยๆ
อืม
แล้วแกเนี่ยเมื่อไหร่จะมีแพลนมีลูกจ๊ะ
หน่อยจ้ะ
อ้าว หนูคิดว่าพี่ขึ้นไปนอนแล้วซะอีกค่ะ
จริงๆ พี่ก็ง่วงอะนะแต่ พี่ก็ยังอยากมองสิ่งสวยๆงามๆอะ
สิ่งสวยๆงามๆที่พี่ว่าแบบหนูเนี่ยพอจะได้ไหมคะ
พี่ขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมอะ
ขวัญแกจำไอ้ชงได้ปะที่ฟันเหยินๆอะ
จำได้สิ
ตอนนี้มันรวยมากเลยนะ ตอนนั้นมันตามจีบแกได้หนีตอนม.2อ่ะ
แกแต่ฉันว่านางก็แซ่บอยู่นะ
นี่ ผัวแกมาละ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ เอ็ม นี่คอเอ็มไปโดนอะไรมา
ผมก็ว่าขวัญรู้สึกคันๆน่าจะโดนแมงอะไรกัดสักอย่างนั่นแหละ
ใช่เหรอวะเอ็ม
ชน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  หมดแก้วนะมึง ขวัญหิวไหมเดี๋ยวมีลูกชิ้นเหลืออีกหนึ่งไหม เดี๋ยวผมเอาให้ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ อร่อยไหม
อือฮึ
พี่ขวัญคะ ที่เหลือหนูขอได้ไหมคะ ลูกชิ้นที่พี่ขวัญถืออะค่ะ
แต่ว่าฉันกินไปแล้วนะคะ
หนูไม่ถือค่ะ อืม ลูกชิ้นพี่ขวัญนี่ ก็อร่อยดีนะคะ
มันคงเหลือชิ้นสุดท้ายมั้งคะมันถึงได้อร่อยอ่ะ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
เอามาชนแก้วครับ
ชนชนชน ถึงหมดแก้วนะเว้ย
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
อย่าไปนานนะ
เมื่อกี้ในห้องน้ำยังเอากันไม่พอหรือไง
พี่เอ็มคะ หนูเสียวจังเลยค่ะ
ที่รักที่สวยมากเลยเนาะ ขวัญ แกหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยฉันก็นึกว่าแกมาแล้วซะอีก
อ่ะ ฉันไปเอาไวน์เพิ่มมาแก
มานั่งก่อนสิ ขวัญแกจำไอ้ชงได้ปะที่ฟันเหยินๆอะ
ขวัญคุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
แค่ขอชิมหน่อยไม่ได้เลยหรือไง
ขอชิมงั้นเหรอ
ขวัญ
พี่เอ็มพี่ก็บอกมันไปสิว่ามันน่ะไม่แซ่บพอพี่บอกมันไปสิว่าแค่เห็นหน้าก็หมดอารมณ์แล้วพี่บอกมันไปสิพี่บอกมันไปเลย
ขวัญ
แซ่บมากใช่ไหม แซ่บมากเหรอ
ขวัญ
แซ่บอยู่
ขวัญพอได้แล้ว ขวัญหยุด ขวัญ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้วขวัญ เขามายั่วผมเองอะขวัญ
เข้ามายั่วงั้นเหรอ ถ้าแกซื่อสัตย์มากพอเนี่ย มันจะได้กินมึงไหม
โอ๊ย ขวัญ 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 ผมขอโทษขวัญ ขวัญ ฟังผมก่อนขวัญ ผมขอโทษขวัญ เป็นเพราะคุณคนเดียวอะ ที่ทำให้ผมเสียผู้หญิงดีๆไปอะ
เป็นเพราะคุณมากกว่าที่ไม่รู้จักพออะ
โอ้โหเว้ย ขวัญ ขวัญ
การ ฉันเสียใจนะที่ฉันมีเพื่อนนิสัยต่ำแบบเธออะ อ๋อแล้วค่าพูลวิลล่าเนี่ยก็จ่ายด้วยแล้วกัน ที่รักไปกันเถอะอย่าไปอยู่กับคนนิสัยต่ำแบบนี้เลย